สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถไถ รถไถไถท่าเอียงหน่อยครับนะ อ่าระเบิดทางพี่น้องด้วยว่าเกียร์ริ่งทาง Massey Ferguson สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด ฐานหกครับ โอ้ตัวใหญ่แต่ว่า ไม่น่าเชื่อว่าเครื่องยนต์สามสูบนะครับ โอ้ เสียงนิ่มเสียงนิ่ม ทำอ้อยน้องตรงนี้ต้องเอาออกหมดแล้วครับนะ เอาคันนาออกหมด สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด ถังเชื้อเพลิงพลาสติก แปดน็อตหน้าหลัง เกียร์หกทับหกครับเดินหน้าหก ถอยหลังหกอันนี้ใช้น่าจะใช้ประมาณสี่ครับ อ่ะ ต่อไปจะดันที่ไถ ไถนี่ครับ โอ้ กดไปเลยลูกเพ่ อ่ะ ชมกันใกล้ๆแล้วครับนะ กดไปกดมาแล้วก็ ดันนี่ครับนะ ต้องทำให้เรียบ ผ่านหก สามสูบไปน้อง เทอร์โบคอมมันเวล เจ็ดสิบพลังม้า โอ้ ฝุ่นเยอะเหมือนกัน มีนกโอ้นกมาหากินครับนะ หากินหนอนกินไส้เดือน Massey Ferguson จัดให้ครับ โอ้เดินตามเมื่อยเลยน้องนี่ เดินไปเดินมาครับ เริ่มดันแล้วน้อง โอ้สบายสบายแล้ว นี่ก็ดันเพื่อ ให้มันเรียบครับนะ ดันเสร็จไถไถและดันครับเรียบร้อยเลย นิ่มๆครับ โอ้ เอ่อปีนี้อากาศหนาวครับที่บุรีรัมย์ ค่อนข้างหนาวกลางคืนนี่ โอ้หนาวมาเป็นเดือนแล้วครับ อ๋อ โอ้พลังเนี่ย เหลือรับประทานครับ โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดินเข้ารองเท้าเต็มหมดเลยครับ วันหลังต้องใส่บูทมาแล้ว บูทสั้นนะอ้อ เม็ดข้าวเข้ารองเท้าน้องโอ้ เออ เออเดินไม่ได้น้อง <laughs> ดินเข้ารองเท้าผ้าใบครับ อ่ะจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วลุยต่อครับ โอ้เรียบหน้ากลองกัน สวยงามก็สวยงาม ก็โอ้ ทำคลิปอ่า Massey Ferguson นี่ไปหลายคลิปเลยครับนะ น่าจะ ไม่ต่ำกว่าห้าคลิปนะพี่น้องดูกันเต็มอิ่มเลยแหละ เออ ก็แรงดีครับ อ่ะตรงนี้ออกแรงหน่อย เออ โอ้รถไถก็จำเป็นนะ คนไทยคนทำไร่อ้อยหรือว่าทำอ้อยเนี่ย รถไถจะมีคนไม่ต่ำกว่าสามคันนะ อย่างเจ้านี้เป็นสิบพี่น้องนะ เอา ลุยต่อครับ ใส่มาเลยละเพ่ ย้อนแสงน้องต้องมาอยู่ฝั่งนี้ เออ เจองูเจองูโอ้ โอ้ยงู ไม่ใช่งูสุพรรณนะน้อง งูอะไรพวกน่าจะงูน้ำมัน ก็อภัยด้วยครับนะ ขอขมาลาโทษ ไม่ได้ตั้งใจครับนะ หนีไม่ทันอ่ะ เออ กดลงมาครับ น่าจะเป็นงู งูดินน้องงูดินหรือว่างูน้ำมัน แบนแต่แตบแล้วครับนะก็ อโหสิกรรมให้ด้วย ธรรมดาครับการไถนาหรือว่าปรับที่ก็จะเจอสิ่งมีชีวิตนะครับ อาจจะเป็นแมงป่องปูหอยกุ้งหอย หนู งูนะครับ ธรรมดา ถ้าเห็นเราก็เบรกครับแล้วเราก็ให้เขาหนีไปนะครับ อย่าไปยุ่งกับเขา อ่ะ บอเป็นยังบอเป็นยังลุยต่อน้องลุยต่อ Massey Ferguson จัดเต็มครับ เออ โอ้จะมีเหล็กถ่วงอยู่ข้างหน้าด้วย ชุดดันนี่เขาติดตั้งได้ดีครับนะติดตั้งได้ดี น่าจะติดตั้งมาจากโรงงานเลยเนี่ย ปกติแล้วซื้อรถไถบางทีไม่มีครับต้องมาติดตั้งเอง แต่ปัจจุบันก็มีหลายค่ายที่ เอามาให้ครับนะ ประกอบให้เลย ก็จะมาตรฐาน เอากดลงมาลูกเพ่ เรียบดีครับเรียบดี สี่ห้าสิบไร่โอ้ ตรงนี้นี่ <laughs> เยอะครับนะ ประมาณเอาว่าประมาณแปดสิบไร่ครับเอ้า แรงดีครับนิ่มๆเลย สามสูบแต่ว่าพลังเนี่ย เหลือรับประทานครับ ฮึบ สนใจก็เข้าดูได้ครับรู้สึกว่าจะเหนื่อยแล้วพี่น้อง เล่นไป <laughs> หลายคลิปแล้วครับ เอา โอ้โห ยังต่อได้อีกยังต่อได้อีกครับ สิบนาทีนี่ ได้เยอะเหมือนกันครับ เอา กดลงมา ไถแล้วก็ดันก็สูตร พอแห้งครับ รีวิวประมาณหนึ่งชั่วโมงละ ขออนุญาตไปดื่มน้ำปัสสาวะก่อนครับ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ จบด้วยรถไถ Massey Ferguson สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด รหัสลับของเขา สามสูบเทอร์โบคอมมันเร็วครับ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ เจ็ดสิบพลังม้าเหลือรับประทานครับ โอ้ หกเกียร์เดินหน้าหกเกียร์ถอยหลัง ใบมีดดันนะสองเมตรยี่สิบ เปิดทวงเรียบร้อยครับนะ แปดน็อตหน้าหลัง อาร์ ยี่สิบสี่กับ อาร์ สามสิบหก เออจะเป็นตู้แอร์ก็จะเย็นฉ่ำนะเนี่ย ปัจจุบันก็ต้องเป็นตู้แอร์นะเอ้า ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ